วิถีกรรมของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมีมากมายหลายแบบนะครับ มีทั้งคนเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อนะครับ ดังนั้นนะผมจะทยอยนำเรื่องราวของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีชะตาชีวิตมีวิถีกรรมแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะนำเรื่องราวของผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มาเล่าให้ฟังนะครับว่าผู้หญิงท่านนี้เจอวิบากกรรมอะไรบ้างในชีวิตนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปถ้ากลับได้ร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะฮะ โดยที่ว่าไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับ ก็ได้เพียงรับชมคลิปและกดติดตามคลิปรายได้จาก YouTube จะค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยหน่อยนะครับ เพื่อการหารายได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ คนดูคลิปน้อยลงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทุกคนได้ร่วมสร้างบารมีกับผมด้วยนะครับ เราเรื่องราววันนี้นะครับ รายการบิ๊กหามาเล่านะครับ เป็นช่วงวิถีกรรมคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในแต่ละสายอาชีพในแต่ละเพศว่าเจออะไรบ้างนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ ผู้หญิงท่านนี้นะครับ ผมจะ สมมติชื่อของเธอให้ชื่ออันนี้ละกันนะฮะ ชื่อพิมพ์ละกันนะฮะ คือเด็กหญิงพิมพ์นี้นะฮะ เป็น เด็กที่กำพร้าพ่อนะครับ อยู่กับแม่นะครับ เป็นเด็กที่เป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะ คือ พ่อแม่เลิกกันนะฮะ เด็กหญิงพิมพ์นี่ก็อยู่กับแม่นะ ตอนหลังพอเลิกกันแม่ของเด็กหญิงพิมพ์นี่ก็เข้ามาอยู่กรุงเทพนะฮะ ก็มารับจ้างนะครับ แม่ของเด็กหญิงพิมพ์เนี่ยก็ไปเป็น แม่บ้านนะครับ ก็สมัครไปเป็นแม่บ้าน แล้วก็อยู่กับบ้านเจ้านายนะครับ เด็กหญิงพิมพ์ก็เลยอยู่กับบ้านเจ้านายเข้าไปด้วยนะครับ ก็ถามว่าเด็กหญิงพิมพ์ได้เรียนหนังสือหรือเปล่าอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็คือยังยังเล็กๆอยู่นะ ก็ไม่ยังไม่ได้เรียนนะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ย พอแม่เห็นว่าเด็กหญิงพิมพ์เริ่มอายุมากขึ้นโตขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็ก็ขอเจ้านายบอกว่า เจ้านายคะ ดิฉันเนี่ยกับลูกเนี่ย จะขอไปเช่า บ้านอยู่เช่าห้องอยู่ เพื่อจะได้แบบว่าเอออยากจะให้แบบว่าลูกเนี่ย จะได้มีเวลาอ่านหนังสือมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะอยากจะให้เขาเข้าเรียนโรงเรียนแล้วอะไรเงี้ย เจ้านายก็เห็นว่าเออก็ดี แต่ว่าเช่าอยู่ใกล้ๆกันนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวฉันช่วยเรื่องค่าเช่า จะจะได้เป็นสัดเป็นส่วนด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะได้แบบว่าอ่าเวลาเรียกใช้ก็จะได้เรียกสะดวก แล้วเกิดสมมติโอเค เรื่องโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวฉันดูให้นะ เจ้านายก็บอกกับแม่ของพิมพ์อย่างนี้นะฮะ อ่าเด็กหลังจากนั้นเนี่ยอ่าเจ้านายคนนี้นะฮะ นายผู้หญิงก็หาห้องเช่าให้ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเจ้านายนะครับ ก็ไปอยู่กันแม่ลูกสองคนนะ ตอนนั้นเจ้านายผู้หญิงเนี่ยก็ได้ฝากเด็กหญิงพิมพ์เข้าโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่ง เจ้านายคุณนายผู้หญิงคนนี้เขามีเพื่อนกันนะฮะที่เป็นครูอยู่โรงเรียนประชาบาลแค่โรงเรียนรัฐบาลนะครับ ก็ฝากเด็กหญิงพิมพ์เข้าไปเรียนหนังสือนะทุกวันเนี่ยเด็กหญิงพิมพ์หลังจากเลิกเรียนเนี่ยก็จะมาช่วยแม่ที่บ้านเจ้านายนะทำความสะอาดนู่นทำความสะอาดนี่อย่างเงี้ยนะครับเจ้านายเนี่ยก็เป็นคนดีนะถือว่าเป็นคนดีเป็นบุญวาสนาโชคดีของอ่าแม่ของพิมพ์นะฮะเวลาทุกครั้งที่คุณนายเนี่ยนะฮะไปทำบุญใส่บาตรเนี่ยก็จะพาแม่ของพิมพ์ไปด้วยแม่พิมพ์ก็จะพาพิมพ์ไปด้วยก็ไปทำบุญกันอะไรอย่างนี้นะคือเด็กหญิงพิมพ์เนี่ยบอกได้เลยว่าก็เป็นเด็กที่อ่ามีบุญวาสนาพอสมควรแต่วิบากกรรมบางอย่างทำให้เด็กหญิงพิมพ์เนี่ยก็เกิดมาในลักษณะเหมือนกับว่าครอบครัวที่อ่ายากจนแล้วก็พ่อแม่ก็มีปัญหาครอบครัวแต่เด็กหญิงพิมพ์เขาก็ไม่ได้คิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าไม่มีพ่อนะครับแม้จะถูกเพื่อนล้อนะเธอก็ไม่สนใจนะเด็กหญิงพิมพ์ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ขยันเรียนเป็นคนที่ขยันเรียนฉลาดแต่ใจจริงไม่ได้ชอบเรียนไม่ได้อยากเรียนนะฮะเพราะเป็นคนที่รู้สึกว่า ถ้าเวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยก็จะแบบไม่ได้ทำงานถ้าเกิดทำงานจะได้เงินคือตอนนั้นก็คิดว่าเกิดการทำงานเขาจะได้เงินไงตอนหลังพออ่าเรียนจบอ่ามัธยมคือมหกเนี่ย ก็บอกกับแม่ว่าเออไม่อยากเรียนต่อมหาลัยนะเพราะว่าถ้าเรียนต่อมหาลัยเนี่ยแม่ก็จะต้องเหนื่อยอีกถ้าเรียนกะว่าถ้าเรียนต่อมหาลัยเนี่ยตอนแรกคือคุณผู้หญิงเขาก็อยากจะส่งให้เรียนมหาลัยให้ไปสอบเข้ามหาลัยถ้าสอบเอ็นไม่ติดก็เข้ามหาลัยเปิดเนี่ยนะรามคำแหงอะไรพวกนี้นะแต่เด็กหญิงพิมพ์เขาก็คิดว่าถ้าเกิดเรียนมัธยมต่อไปเรียนเรียนปริญญาเรียนมหาลัยเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้แม่สบายขึ้นก็คิดว่าอยากจะลาออกคิดว่ามหกก็พอละแล้วก็เดี๋ยวมาช่วยแม่ทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยเด็กหญิงพิมพ์ก็คิดอย่างนั้นนะฮะก็แม่ก็เลยไม่อยากจะคัดค้านแต่นายผู้หญิงก็บอกพยายามค้านนะให้เด็กหญิงพิมพ์เรียนดีกว่าอย่างเงี้ย คือ อ่า ตอนนี้นางสาวพิมพ์แล้วจบมหกก็บอกว่าบอกนางสาวพิมพ์ก็บอกกับกับนายผู้หญิงว่าคือหนูอยากให้แม่หนูสบายหนูจะมาทำงานที่บ้านคุณนายแทนแทนแม่ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเกิดให้อยากอยากอยากจะให้แม่พักอะไรเงี้ย อ่าคุณผู้หญิงก็บอกว่าโอเคก็คือเข้าใจ เข้าใจว่าเออเด็กหญิงพิมพ์เขากตัญญูก็โอเคให้มาช่วยคือตอนนั้นน่ะเด็กหญิงพิมพ์เนี่ยตอนเช้าก็มามาทำให้แม่อยู่บ้านอยู่ห้องแต่แม่ก็จะมีมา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 อยู่เป็นเพื่อนอ่านายผู้หญิงนะเพราะเหมือนก็สนิทกันแล้วแหละก็ไม่ได้ทำงานอะไรก็มาอยู่เป็นเพื่อนคุยกับนายผู้หญิงแต่ส่วนเรื่องงานบ้านทุกอย่างเนี่ยนางสาวพิมพ์เป็นคนทำหมดทุกอย่างเลย แล้วตอนเย็นหลังจากเลิกเนี่ยคือประมาณสักหกโมงอะไรเงี้ยเด็กหญิงพิมพ์ก็จะขออ่า คุณนายเนี่ยว่าขอแบบไปขายของนะอะไรเงี้ยตอนนั้นเด็กหญิงพิมพ์ก็เริ่มไปอ่าไปรับเสื้อผ้ารับของเลย จากอ่าโบเบ้บ้างจากสำเพ็งบ้างเนี่ยแล้วก็ไปขายตามตลาดนะฮะเพื่อหารายได้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเด็กหญิงพิมพ์เป็นคนที่ ทำบุญตามพ่อแม่ด้วยนะแต่ ก็ไม่ชอบดูดวงถามว่าทำไมถึงไม่ชอบดูดวงเพราะงกไงฮะเสียดายเงินเวลาไปดูดวงเห็นเพื่อนเพื่อนนักเรียนชอบไปดูแล้วไปดูนู่นก็ดูนี่ดูแล้วดูแล้วจับดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเด็กหญิงพิมรู้สึกว่าดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรชีวิตมันต้องสร้างด้วยตัวเองต้องดิ้นรนด้วยตัวเองจะไปหลงเชื่อหมอดูจะไปเชื่อโชคชะตาเนี่ยมันเป็นเรื่องเพ้อฝันเด็กหญิงพิมพ์คิดอย่างนั้นนะเพราะว่าดูครั้งหนึ่งก็ร้อยเก้าเก้า สองร้อยเก้าเก้า ห้าร้อยบ้างอะไรเงี้ยเด็กหญิงพิมพ์รู้สึกนางสาวพิมพ์รู้สึกใจได้เงิน ก็ไม่สนใจที่จะดูดวงแต่ไปทำบุญกับแม่พาแม่ไปทำบุญพ่อแม่บอกอ่าทุกวันอาทิตย์หรือวันเสาร์อาทิตย์คุณนายจะไปทำบุญเด็กหญิงพิมพ์ก็จะไปกับแม่นางสาวพิมพ์ก็จะไปกับแม่ด้วย เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดจนจนจนครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือนางสาวพิมพ์เนี่ยก็อ่าได้ไปมีมีมีเหมือนกับว่า อ่าร่างทรง คนหนึ่งซึ่งเป็นอ่าคนรู้จักกับแม่ของพิมพ์ ซึ่งถามว่าร่างทรงนี้รู้จักกับแม่พิมพ์ได้ไงคือรู้จักจากว่าคุณนาย เป็นคนไปหาพาพาคุณคุณนายพาแม่ของพิมพ์ไปหาร่างทรง ก็เป็นคนคนรู้ร่างทรงที่แบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแหละ แล้วเสร็จก็อ่านางสาวพิมพ์ก็ไปด้วยไปเสร็จร่างทรงก็มองหน้าพิมพ์ แล้วก็ อ่าก็ทักทักพิมพ์บอกว่า เอ่อเธออ่ะเป็นคนที่มีบารมีนะ แต่เธออ่ะ จะต้องเหนื่อยเธอต้องอดทนเธอต้องสู้เด็กหญิงพิมพ์ก็บอกโหพูดอย่างนี้ทายอย่างนี้ใครก็ทายได้เด็กหญิงคิดในใจนะไม่ได้พูดออกมานะเดี๋ยวโดนร่างทรงด่า ก็ก็คิดว่าทุกคนก็ต้องสู้ก็เหนื่อยนั่นแหละใครจะมานอนกินนั่งกินนอนกินเกิดมาจนใช่ไหมมันไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองนี่หว่าเกิดมาก็รู้อยู่แล้วเราเราเป็นลูกจ้างเขาเราก็ต้องอดทนอยู่แล้วไม่ทนแล้วจะมีกินที่ไหนเด็กหญิงเขาก็คิดอย่างนี้คิดในใจมันก็ไม่ผิด พอโอเคก็ก็ก็กลับมาก็ไม่มีอะไรแต่ตอนนั้นน่ะคือเด็กหญิงพิมพ์รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอ่าขายของในตลาดมันได้น้อยแล้วช่วงนั้นเนี่ยมันเริ่มมีออนไลน์แล้วเด็กหญิงพิมพ์เอ้ยนางสาวพิมพ์ก็รู้สึกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะก็ชวนว่าเนี่ยอ่าไปขายของออนไลน์กันไหมก็คือลักษณะว่าเพื่อนอ่ะเปิดร้านอยู่แล้วก็ให้พิมพ์อ่ะไปช่วยขายกันสองคนแบบก็ไปช่วยกันขายไปช่วยกันแบบว่า ไลฟ์สดอย่างนี้ดีกว่า ตอนนั้นน่ะอ่านางสาวพิมพ์เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่กล้าไม่กล้าที่จะจะกล้าจะแสดงแสดงการพูดอะไรก็ไม่ค่อยกล้า แต่แต่นางสาวพิมพ์คนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหมือนกับว่าต้องดิ้นรนอ่ะคือถ้าไม่ทำอ่ะก็อดตายตอนนั้นนะนะก็รู้สึกว่าไม่ทำก็อดตาย ก็พยายามอดทนพยายามอะไรที่แบบ กล้าพูดกล้าเสนอกล้าขายจี้ทุกอย่างคืออ้อนทุกอย่างทำทุกอย่างทุกวิถีทางทุกอย่าง แล้วก็ตอนนั้นน่ะ อ่านางสาวพิมพ์ไม่เชื่อเรื่องดวงเลยไม่เชื่อเรื่องดวงชะตาแต่เชื่อเรื่องการทำบุญแต่ไม่เชื่อเรื่องดวงชะตาไม่เชื่อเรื่องหมอดู ก็พอพอมาบอกว่าเนี่ยมีคนบอกว่านางสาวพิมพ์เนี่ยมีกากบาทกลางฝ่ามือนะพิมพ์อันนี้ไม่ใช่พิมพ์ริพายนะต้องเข้าใจไม่ใช่พิมพ์ริพายคนละพิมพ์กันนะ คือนางสาวพิมพ์คนนี้ก็บอกว่าเนี่ยมีมีนางมีกากบาทกลางฝ่ามือนะเพื่อนเพื่อนเขาบอกเพื่อนเขาบอกเนี่ยฉันไปดูคลิป YouTube มามีบอกคนมีกากบาทกลางฝ่ามือมีบารมีจะต้องเหนื่อยอย่างงู้นอย่างนี้ นางสาวพิมพ์บอกว่าโอ๊ยไร้สาระไม่สนใจแล้วนางพิมพ์ไม่สนใจ ก็อ่าโพสต์ขายอะไรไป แล้วมีอยู่มีอยู่ครั้งหนึ่ง มันมันขายมันขายมันโดนคู่แข่ง พอขายแล้วก็มีคู่แข่งตัดราคาตัดราคาเสร็จเพื่อนก็เริ่มไม่ไหว พอเริ่มไม่ไหวก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ ธุรกิจขายของเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าขายอะไรทุกอย่างของเพื่อนเนี่ยเริ่มแย่ละตอนนั้นโดนโดนคู่แข่งตี ก็เริ่มบอกเพื่อนก็บอกกับพิมพ์ว่าเนี่ย จะไปไม่รอดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ภาระทุกอย่างหนี้ทุกอย่างมันไม่ไหวแล้ว ฉันจะเลิก เธอจะทำต่อไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นนางสาวพิมพ์ก็ก็บอกว่าถ้าเธอเลิกแล้วฉันจะทำอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเนี่ยฉันทำต่อแต่ตอนนั้นน่ะนางสาวพิมพ์ไม่มีของนะแต่เพื่อนบอกว่ายังมีของสต็อกอยู่อ่ะถ้าเธอขายได้เธอก็เอาทุนมาให้ฉันส่วนกำไรเธอก็เอาไป แต่ตอนนั้นน่ะพิมพ์อ่ะพอบอกเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนจะเลิกเนี่ยว่าขาดทุนเนี่ยตอนนั้นพิมพ์ก็เริ่มปลงละปลงในดวงชะตาพิมพ์ไม่เชื่อเรื่องกากบาทกลางฝ่ามือพิมพ์ไม่เลือกไม่เชื่อเรื่องเรื่องเรื่องว่าวิบากกรรมเพราะคิดว่าถ้าขยันก็ต้องได้แต่ที่ผ่านมาหลายปีพิมพ์ขยันมาก แต่ว่าถามว่าที่ที่ที่รู้สึกว่ามันมันเบาใจตรงนึงคือแม่ อยู่ในการดูแลของนายผู้หญิงซึ่งนายผู้หญิงเนี่ยเขาก็ช่วยเรื่องค่าเช่าห้องทำให้หมดภาระไปค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟแต่แม่ก็ไปอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้หญิงนะก็แบบเวลาพาไปไหนก็เหมือนกับเป็นเลขาเลยตามคุณผู้หญิงไปช่วยถือของนู่นนี่แต่งานบ้านก็คือพิมพ์เป็นคนทำ ตอนนั้นน่ะพิมพ์รู้สึกว่ามันมันเริ่มไม่ไหวละ มันเริ่มไม่ไหวก็ไม่รู้จะทำยังไงพิมพ์ก็เลยอ่าเพื่อนก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะไปหาอ่าอาจารย์ท่านหนึ่งเธอจะไปไหมตอนนั้นพิมพ์จนต่อ ก็ไปก็ไป ไปเสร็จก็ไปเจออาจารย์อาจารย์ก็มองหน้าพิมพ์อาจารย์ท่านนี้ไม่ใช่ผมนะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ผม อันนี้เป็นเรื่องเรื่องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา พิมพ์ก็ไปไปถึงเป็นถึงถึงหน้าอาจารย์คือปกติอาจารย์คนนี้ก็จะดูตามคิวแต่พอพิมพ์กับเพื่อนไปก่อนเนี่ยจริงๆต้องดูเพื่อนก่อนแต่อาจารย์ทักพิมพ์ก่อนบอกว่า เธอไหนเธอมานี่หน่อย พอมองอาจารย์ท่านนี้ก็มองหน้าพิมพ์ เดี๋ยวขอดูมือหน่อยพอพิมพ์แบให้มือ อาอาจารย์คนนี้ก็ดูเสร็จปุ๊บแล้วก็ถามว่าที่ผ่านมาไม่เคยเชื่อใช่ไหมว่าตัวเองมีบุญวาสนาตัวเองต้องอย่างนี้ก็พยายามค้านใช่ไหม ไอ้เรื่องกากบาทกลางฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ย พิมพ์บอกว่าไม่จริงหรอกมันไร้สาระมันเป็นคอนเทนต์ใน YouTube อะไรพวกเนี้ยมันไม่จริงอะไรเงี้ย เขาบอกว่าแล้วเธอรู้สึกไหมล่ะว่าเธอบางทีอ่ะเธอสิ่งที่เธอคิดอะไรบางอย่างอ่ะ แล้วมันจะเป็นจริงอย่างเรื่องธุรกิจของเพื่อนเธอ ฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าธุรกิจของเพื่อนเธอจะไปไม่รอดเธอมีเซนส์อะไรบางอย่างแต่เธอไม่ยอมพูดให้เพื่อนเธอฟัง เธอเก็บเพราะฉันเห็นเธอมีการไปวางแผนว่าเธอจะทำอะไรของเธอธุรกิจอะไรของเธอต่อไปอะไรเงี้ย พิมพ์ก็บอกว่าใช่มีความรู้สึกบางอย่างว่าเนี่ยจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วมันก็เกิดอะไรเงี้ยคือมีความรู้สึกบางอย่างแล้วบางทีก็ฝัน ฝันว่าจะต้องมีอันนู้นมีอันนี้อะไรเงี้ยเลยบางทีมันมีเซนส์อะไรบางอย่างมีความรู้สึกบางอย่างแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็คือคิดว่าไร้สาระ อ่าหมอดูก็บอกว่าเอาอย่างนี้ เธอลองนั่งสมาธิ โอ้ยไม่เคยนั่งหรอกนั่งเรื่องอะไรแค่ทุกวันนี้เวลาจะนอนจะพักผ่อนก็ไม่มีอยู่แล้วทำงานบ้านคุณคุณนายเสร็จก็ต้องมาไลฟ์ขายของไลฟ์ขายของได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วจะเอาเวลาไหนไปนั่งสมาธิไลฟ์เสร็จก็ดึกแล้วก็ง่วงอะไรเงี้ย แล้วอาจารย์ที่ก็บอกว่าแล้วเธอไลฟ์อ่ะกี่ชั่วโมงไลฟ์ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงแล้วมีคนซื้อไหมบางทีก็มีบ้าง สองสาม คนอะไรเงี้ย งั้นไอ้ที่เธอคิดว่า สองสาม คนน่ะแล้วเธอลองเปลี่ยนใหม่ เธอเอาเวลาสอง สามสี่ชั่วโมงอ่ะเธอเอาเวลาสักชั่วโมงนึงมานั่งสมาธิสวดมนต์แล้วสามชั่วโมงเธอไปไลฟ์เธอทำก่อนที่เธอจะไปไลฟ์แล้วทองเธอลองดู พิมพ์ก็บอกว่าแรกๆก็ไม่สนใจพอหลังจากออกมาจากบ้านอาจารย์คนนั้นใช่ไหมพิมพ์ก็มาบอกว่าเพื่อนแบบเธอพาฉันมาที่ไหนเนี่ยพามาทำไมบ้านอาจงอาจารย์อะไรฉันแบบโหเสียเวลาทำมาหากินว่ะเนี่ยฉันอุตส่าห์ลาคุณนายมาเออบอกว่าจะมาเป็นเพื่อนอ่าแบบพาเพื่อนไปหาอาจารย์อะไรเงี้ยนะไปทำบุญคุณนายก็เลยอนุญาตพาฉันมาไร้สาระจริงๆเธอ เพื่อนก็บอกว่าคนนี้เขาเขาทักเก่งนะเธอลองไปไปทำดู อ่ะเดี๋ยวจะลองดูคืนนั้นก่อนที่จะไลฟ์สดเพราะปกติพิมพ์เขาจะไลฟ์ประมาณสักหกโมงเย็น แต่ว่าโอเคหกโมงเย็นเบาหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่มคนดูสองคนสามคนน่ะพิมพ์ก็เลยคิดโอเคงั้นไม่เป็นไรหรอกก็ไลฟ์ช้าช้าสักชั่วโมงหนึ่งพิมพ์ก็โอเคเอาหนังสือสวดมนต์มาแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็นั่งแม่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะพิมพ์ทำไมลูกนั่งนั่งสมาธิสวดมนต์บอกว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกให้นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วจะขายของดี พิมพ์ก็ไม่เชื่อแต่ว่าพิมพ์ก็บอกว่ามันไม่มีอะไรจะต้องเสียแม่หนูก็เลยทำว่าไม่ได้เสียเงินไม่ได้ไปเสียเงินให้อาจารย์อาจารย์หนูก็ลองทำดูพิมพ์ก็นั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอุทิศให้กับเทวดาของตัวเองนะและก็ให้เจ้ากรรมนายเวร นั่งไปชั่วโมงหนึ่งนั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 ่งคิดคิดนั่งนั่งคิดคิดนี่แหละแต่เอานาฬิกาปลุกตั้งเอาไว้ คือนั่งแล้วก็ขยุกขยิกขยุกขยิกเนี่ยเพราะมันนั่งไม่เคยนั่งไงนั่งแล้วก็ขยับบ้างเมื่อยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ลืมตานะแต่ก็พุทโธพุทโธไป ก็พอครบหนึ่งชั่วโมงก็โอเคก็แผ่เมตตาตามที่อาจารย์บอกอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มไลฟ์สดมันก็เป็นอะไรที่แปลกนะพอไลฟ์สดอะวันนั้นอะคนดูประมาณสักสิบกว่าคนแต่คนสิบกว่าคนซื้อของพิมพ์ทั้งสิบกว่าคนเลยซื้อทุกคนที่ที่เข้ามาดูไลฟ์ ซึ่งพิมพ์ตกใจแปลก เฮ้ยมันเป็นไปได้แปลกกว่าแกพิมพ์ก็โทรไปหาเพื่อนเฮ้ยวันนี้แปลกบอกแปลกอะไร ฉันสวดมนต์ตามที่อาจารย์คนนั้นบอกแล้วว่าแพทนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้กับเทวเทวดาของฉันอะไรก็ว่าไปนะ ฉันก็ไลฟ์มีคนดูสิบกว่าคนฉันคิดในใจสิบกว่าคนแม่งวันนี้กูจะได้ขายไหมเนี่ย แต่ สิบกว่าคนนั้น เอฟของฉันหมดเลย งงมากฉันงงเต๊กเลยแล้วก็โอนเงินมาขอเลขบัญชีแล้วก็โอนเงินมาเสร็จเนี่ย แล้ววันรุ่งขึ้น เขาพิมพ์ก็ทำอีกคราวนี้ก็นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิประมาณชั่วโมงก็หยิกก็หยิกอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแล้วก็เริ่มไลฟ์ ก็ก็มีคนซื้อคนก็ดูจากแรกๆสิบคนนะก็เริ่มมาเป็นห้าสิบคน คนก็เริ่มดูดูดูเยอะขึ้นคนก็ห้าสิบคนเนี้ยคนไม่ได้ซื้อทั้งห้าสิบนะแต่คนก็ซื้อมาสักสิบกว่าคนสิบกว่าคนยี่สิบคนอะไรแบบแต่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อยี่สิบกว่าคนทุกวันคือบางวันก็สิบคนบางคนก็ห้าคนบางวันก็สิบกว่าคนบางวันก็ยี่สิบคนอะไรเงี้ยแต่มันขายดีขึ้นเรื่อยๆ พิมพ์ก็เลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งอ่ะ บอกเวลาแม่กับคุณนายไปทำบุญก็จะแบ่งไปด้วยแล้วก็ไปทำบุญกับแม่กับคุณนาย ตอนนั้นพิมพ์ก็แรกๆพิมพ์บอกเลยบอกกับทุกคนเลยว่าบิมพิมพ์ไม่เชื่อเรื่องเรื่องกากบาทกลางฝ่ามือไม่เชื่อว่าเราต้องมาสร้างบารมี แล้วตอนนั้นพิมพ์เริ่มเจอเหตุการณ์นี้พิมพ์เริ่มเชื่อ ว่าเอ้ยต้องสร้างบุญสร้างบารมีพิมพ์ไม่เคยสนใจเรื่องการนั่งสมาธิพิมพ์ไม่สนใจเรื่องการทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร พิมพ์เริ่มมาสนใจหลังจากนั้นเนี่ยพิมพ์ก็เลยบอกกับอ่ากับแม่ว่า อ่าอยากชวนแม่พอดีคุณนายจะชวนชวนแม่ไปถือศีล พิมพ์ก็บอกว่าอ่ะพอดีไปแค่ประมาณสักสามวันห้าวันพิมพ์ขอไปด้วย เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับคือพิมพ์เนี่ยตอนที่ที่ที่พิมพ์ไปนั่งสมาธิกำลังจะไปนั่งสมาธิอ่ะช่วงนั้นคือก่อนก่อนที่ไปนั่งสมาธิอะไรเงี้ยพิมพ์มีแฟน ตอนนั้นพิมพ์เริ่มมีแฟนละเป็นแฟนที่แบบลักษณะเป็นเป็นพ่อค้าขายของที่พิมพ์ไปซื้อ คือพิมพ์ไปซื้อของซื้อของกับร้านที่เจ้าประจำที่ที่ที่สั่งประจำแล้วก็มีเจ้าของลูกลูกชายเจ้าของก็สนิทกับพิมพ์แล้วก็รู้จักแล้วก็เห็นพิมพ์เป็นคนขยันแล้วก็ถูกชะตาว่าพิมพ์แบบเป็นมิสเน่อะไรเขานะเขาก็ชอบ เขาก็ก็ก็มาชอบมามาจีบพิมพ์แต่พิมพ์ก็ไม่ได้สนใจแล้วเพราะพิมพ์ก็รู้สึกว่ามันฐานะมันต่างกันเพราะพิมพ์เขารู้ว่าตัวเองจนก็กลัวว่าพ่อแม่ของผู้ชายไม่ไม่รับพิมพ์ก็เฉยๆไม่ได้สนใจแต่ผู้ผู้ชายก็พยายามตามตื้อนะพยายามจีบนู่นนี่นี่แล้วพิมพ์ก็พยายามเล่าว่าฉันเป็นลูกแม่ลูกลูกของสาวใช้นะอย่างนี้ ผู้ชายเขาก็บอกว่าฉันไม่คิดฉันไม่สนใจเพราะฉันสนใจตัวตัวเธอนะพ่อแม่เธอจะจะยากมีดีมีจนฉันไม่ซีเรียสเพราะพ่อพ่อฉันมีเงินอยู่แล้วฉันไม่สนใจอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็คืออ่าพิมพ์ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ย ก็ก็เริ่มเริ่มชอบผู้ชายคนนี้ เริ่มชอบผู้ชายคนนี้แต่ยังไม่ตกลงเป็นแฟนนะแล้ววันนั้นพิมพ์ก็เลย อ่าวันวันอีกวันอีกไม่กี่วันก็ไปไปถือศีลตอนนั้นที่ไปถือศีลเนี่ยพิมพ์ก็โทรไปบอกกับกับกับเพื่อนผู้ชายคนนี้ว่าจะไปถือศีลนะอาจจะไม่ได้โทรศัพท์นะอะไรเงี้ยอย่าโทรมานะอะไรเงี้ยพิมพ์พิมพ์ก็ไปถือศีลนั่งสมาธิตอนนั้นที่ระหว่างที่พิมพ์ก็นั่งสมาธิถือศีลอยู่ ตอนที่นั่งสมาธิอยู่มีช่วงหนึ่งวันที่วันที่สาม พิมพ์เขานั่งแล้วจิตนิ่งพอนั่งแล้วจิตนิ่งอ่ะพิมพ์เขาเหมือนกับเห็นภาพภาพหนึ่งถ้าพูดตรงๆเหมือนคนระลึกชาตินะครับ พิมพ์เขานั่งเห็นตัวเองอ่ะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่นั่งอยู่ใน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 บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งนะภาพมันขึ้นว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นบ้านไม้แล้วพิมพ์เขานั่งอยู่ แล้วมันมีลูกไก่แม่ไก่มันออกลูกเป็นมีมีออกลูกเป็นลูกเจี๊ยบหลายตัวมากเลยแล้วมันเหมือนกับว่าไอไอลูกเจี๊ยบเนี่ยคือพิมพ์เนี่ยเขาก็จะเอาข้าวต่อข้าวต่ออะไรมาตากมาตากเอาไว้เนี่ยแล้วก็เหมือนกับว่าตากแดดให้แห้งอะไรเงี้ยแล้วก็จะเอาไก่เนี่ยไปใส่เล้าอะไรทุกอย่างเลยแล้วมันมีลูกไก่อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่า หลุดออกมาเพราะมันตรงช่องมันเล็กมันหลุดออกมาแล้วมันก็มานั่งมันก็มาจิกกินข้าวที่พิมพ์เขาตากเอาไว้มันก็จิกกิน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  พิมพ์เขาโกรธตอนนั้นพิมพ์เขาโกรธ โกรธโกรธลูกไก่ตัวนี้มาก เขาก็เลยจับลูกไก่ตัวเนี้ย ไปขังไปใส่ไปใส่คล้ายๆว่าเป็นใส่ฉลอมอะไรไว้เนี่ยเก็บไว้บอกขังไว้อีกที่หนึ่งอ่ะคือคือขังไว้ที่หนึ่งเหมือนกับเป็นการลงโทษอ่ะเพื่อไม่ให้มันอ่ะมาจิกกินข้าวเปลือกตรงนั้น พิมพ์ก็ไปเอาเอาลูกเจี๊ยบแบบไปใส่ฉลอมตั้งไว้ไกลๆ แล้วกะว่าเดี๋ยวตอนที่มาเก็บมาเก็บไอ้ข้าวเปลือกตัวเนี้ยเก็บขึ้นเนี่ยก็จะจับลูกไก่เนี่ยลูกเจี๊ยบแบบปล่อยออกแล้วไปใส่ไว้ในในเล้าไก่เหมือนเดิม แล้ววันนั้นน่ะคือพิมพ์อ่ะไปวิ่งเล่นตามภาษาเลยไปวิ่งเล่น แบบไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเพื่อนชวนไปเล่น แล้วก็ลืม ลืมลูกไก่ไปเลย ลืมลืมลูกไก่ว่าลูกไก่อยู่ในฉลอมลืมไปเลยก็เก็บข้าวเสร็จปุ๊บก็เอาเสร็จใส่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 ในหม้อใส่อะไรเสร็จปุ๊บในหม้อดินนะแล้วพิมพ์ก็โอเคก็ขึ้นบ้านไปก็ไอ้นู่นนี่ไป ก็ลืมไปเลยพิมพ์ก็ลืมลูกลูกไก่ไปเลยนะครับ ผ่านไป สามสี่ วันพอดีวันนั้นเนี่ย อ่าแม่บอกให้พิมพ์ไปเอาฉลอมมาหน่อยจะไปจะไปใส่ของจะไปตักตักของตักน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้นะ พิมพ์อ่ะก็เลยเดินไปเอาฉลอมพอไปยกฉลอมออกมาจะไปให้แม่ เห็นซากของลูกไก่อ่ะมันตายอยู่ในฉลอม พิมพ์เลยรู้แบบภาพตัวนั้นนะคือมันเป็นภาพที่พิมพ์ตกใจมากลูกตอนภาพนี่ภาพในตอนที่นั่งสมาธินะ พิมพ์ตกใจมากเลยแล้วอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่พิมพ์ฝังใจมาตั้งแต่เด็กจนโตในชาติก่อนๆนะ แล้วด้วยวิบากกรรมของอันนั้นนั่นแหละที่ทำให้พิมพ์อ่ะเวลามาเกิดในปัจจุบันอ่ะพิมพ์ก็โดนแบบเหมือนกับว่าพ่อแม่เลิกกันแล้วพิมพ์อ่ะก็เหมือนกับทำอะไรพิมพ์จะเหมือนโดนทิ้งโดนลืมเวลาพิมพ์ไปโรงเรียนน่ะครูก็จะลืมที่จะสนใจพิมพ์เวลาไปอยู่ที่ไหนก็ตามทุกคนจะไม่เคยเห็นคุณค่าของพิมพ์จะรู้สึกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยเวลาไปครูเวลาเอาขนมให้อะไรเนี่ย ทุกคนจะได้หมดเลยแต่พิมพ์ไม่ได้หรือเวลาแบบเวลาไปกินกินอะไรกันเนี่ยเพื่อนจะซื้ออะไรมาเนี่ยพิมพ์จะลืมพิมพ์อยู่คนเดียวแล้วเวลาบางทีคุณนายซื้ออะไรมาฝากแม่หรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วบางทีนับมาแล้วแต่พอเวลาแม่เอากลับไปให้พิมพ์แม่ลืมที่จะให้พิมพ์คือพิมพ์จะโดนลืมอย่างนี้ตลอดพอพิมพ์รู้วิบากกรรมว่าทำแค่ลูกเจี๊ยบเองนะไม่ได้ตั้งใจนะ แล้วลืมความลืมแค่นั้นวิบากกรรมนั้นน่ะคือส่งให้พิมพ์น่ะจะต้องทำอะไรเนี่ยแล้วเวลาลูกค้าตอนที่ตอนที่ขายของอะไรก็ตามเนี่ยที่แบบเวลาไปขายตลาดนั้นอะไรก็ตามเนี่ยลูกค้าบอกว่าเออเดี๋ยวเดินมาสั่งนะเดี๋ยวเดินมาซื้อนะสั่งไว้ก็ตามแต่ยังไม่ยังไม่ให้เงินนะเวลาซื้อเดินเดินเสร็จปุ๊บแล้วก็ลืมลืมไปเลยลืมที่จะซื้อกับพิมพ์ลืมที่จะจ่ายเงินลืมที่อะไรทุกอย่างชีวิตนี้พิมพ์ก็จะเจอคนเดี๋ยวลืมลืมวิบากกรรมตรงนี้พอพิมพ์รู้ตรงนี้พิมพ์ก็อโหสิกรรมให้กับลูกเจี๊ยบตัวนั้นอธิษฐานทุกครั้งหลังจากพออ่าหลังจากออกจากถือศีลมากลับมาบ้านพิมพ์ก็เลยกลับมารู้ตัวเองว่ามีวิบากกรรมก็ทำสังฆทานให้กับลูกเจี๊ยบให้เจ้ากรรมนายเวรให้กับเทวดา ตอนเนี้ยพิมพ์เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า คือนึกภาพตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาที่พิมพ์บอกพิมพ์ไม่เชื่อเรื่องทำบุญเหนื่อยแทบตายทำงานแทบตายช่วยแม่ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเพื่อนขายของมันก็ไม่ได้ยอดมันก็ไม่ได้เงินมันเหมือนกับเพื่อนก็ลืมเพื่อนก็ลืมจ่ายเงินเพื่อนก็ลืมที่จะให้เงินเริ่มลืมส่วนแบ่งทุกอย่างเลยพิมพ์ถึงเข้าใจว่าอ๋อทำไมชีวิตเนี้ย ตัวเองถึงโดนโดนลำบากถึงวิบากกรรมตรงนู้นตรงนี้ ตอนแรกพิมพ์ไม่เคยเชื่อเรื่องวิบากกรรมพิมพ์พิมพ์เชื่อว่ามันเป็นมันถูกฟ้าลิขิตมาให้เกิดมาจนอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้พิมพ์เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเกิดมาแล้วถูกพ่อแม่ทิ้งทำไมพ่อถึงไม่สนใจพิมพ์พ่อไม่เคยกลับมาหาพิมพ์เลยอะไรก็ตามหรือแม้แต่บางทีแม่ก็ลืมพิมพ์ไปทำงานแล้วก็ลืมพิมพ์พิมพ์ทิ้งพิมพ์ไว้ที่บ้านหิวอยู่คนเดียวตอนเด็กๆตอนเรียนหนังสือเด็กๆหรือบางทีส่งพิมพ์ไปโรงเรียนแล้วก็ทำงานจนลืมที่จะกลับไปรับพิมพ์ที่โรงเรียน จนแบบพิมพ์ร้องไห้จนมีครูที่โรงเรียนพากลับมาส่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพิมพ์ถึงเข้าใจว่าตัวเองอ่ะโดนวิบากกรรมเก่าในอดีตเพียงแค่ลูกเจี๊ยบตัวเดียวอะไรเงี้ยดังนั้นตอนนั้นพิมพ์เขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาจะต้องขอขมาเจ้ากรรมนายเวรเป็นลูกเจี๊ยบเขาก็พยายามสร้างบุญกุศลต่างๆด้วยบุญกุศลเนี่ยมันทำให้ เวลาเขามีแฟนก่อนนั้นนั้นอ่ะเวลาพิมพ์เขามีแฟนก่อนนั้นเขามีแฟนนะเวลาเป็นแฟนกันปุ๊บเนี่ยแฟนจะลืมพิมพ์ทุกครั้งเลย ลืมที่จะมารับบ้างนัดกันว่าเออจะไปเที่ยวก็นัดเจอกันที่นี่สุดท้ายแฟนก็ลืมนัด ก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วบางทีแฟนก็ทิ้งพิมพ์ไปไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยแต่พอด้วยวิบากกรรมเนี้ยลูกที่เป็นเจ้าของร้านคนนั้นเขาก็อยู่ดีก็โอเคพาพ่อแม่มาขอพิมพ์แต่งงานก็แต่งงานไปก็โอเคดวงชะตาพิมพ์ก็เปลี่ยนไปเลย สี่สิบกว่าก็กลายว่าไปช่วยพ่อแม่ช่วยกิจการของของของสามีนะ ก็ชีวิตก็ดีขึ้นเลยพิมพ์ก็เลยสอนตรงเนี้ยสอนเรื่องราวเนี่ยให้กับเพื่อนของพิมพ์กับหลายๆคนว่าเออเรื่องกากบาทกลางฝ่ามือมันมีจริงนะ มันมีคนที่มีต้องมาสร้างบารมีจริงนะถ้าไม่ได้มาสร้างบารมีไม่ทำบุญไม่ทำสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรไม่พยายามนั่งสมาธิไม่ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรไม่สร้างไม่พยายามแก้วิบากกรรมบางอย่างชีวิตจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยชีวิตจะต้องตกอยู่ในวิบากกรรมตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะก็ฟังไว้สนุกสนุกนะครับส่วนใครจะเมตตาหนุนสินค้าเทียนหอมสมุนไพรหอมผมผมก็ยินดีนะครับและใครจะสนใจสักลายมือมหาเศรษฐีเร่งดวงเศรษฐีกับผมนะผมก็ยินดีนะมีทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับก็เข้าไป สอบถามได้มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายคลิปนะฮะวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่เมตตาและชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ